น่ารักกว่าลิง จบ ตัดสินง่ายๆมันน่ารักกว่าลิงแค่นั้น โอเค จบครับ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปันนนท์จากช่อง PJ. TPE กันอีกแล้วเย่คุณผู้ชมคลิปนี้ก็จะลงประมาณตอนเที่ยงนะคุณผู้ชมแต่จริงๆผมอัดเที่ยงคืนแหละแต่พอดีว่าผมอัดคลิปสายฟรีก่อนนะก็เอาว่า คลิปนี้คุณผู้ชมครับก็จะมา แจกบัตร Garena ด้วยแล้วก็จะมาสุ่มตู้อีโวโชว์ด้วยคุณผู้ชมครับก็ว่าใครที่อยากได้บัตร Garena ฟรีคุณผู้ชมครับแจกห้าใบ เม้น UID ไว้ห้ามฝัดคอมเมนต์นะครับใครฝัดคอมเมนต์ผมจะบล็อกทิ้งนะครับก็คือเม้น UID ไว้นะคุณผู้ชมครับไม่ต้องเม้นอะไรมากมายนอกจากเม้น UID แล้วถ้าก็สุ่มมาเป็นชื่อน้องน้องจะได้คุณผู้ชมครับบัตร Garena มูลค่ายี่สิบบาทก็จะได้หกสิบเจ็ดเพชรนะคุณผู้ชมก็เอาไปสุ่มตู้อีโวก็ได้นะคุณผู้ชมหรือจะไปสุ่มอะไรก็ได้แล้วแต่น้องจะชอบนะคุณผู้ชมครับก็ ใครอยากได้บัตร Garena ฟรีเม้น UID ไว้แล้วก็ตู้อีโวเรานี่คุณผู้ชมครับก็เป็น ถ้าน้องสงสัยว่าพี่เงียบทำไมครับพี่เออ พี่เห็น จี เอ็ม รีวิวแล้วครับจริงๆพี่ก็ เอาจริงๆในบรรดาชุดชุด อีโวที่เข้ามา ไม่มีอะไรที่พี่รู้สึกว่ามันแบบว่ามัน คือไม่ได้ว่านะไม่แต่คือมันดูแบบ มันอนุบาล มันดูอนุบาลมากคุณผู้ชมแต่ว่าเออเหอะเกือบไหนๆก็มาแล้วผมมีตั๋วฟรีอยู่สิบเจ็ดใบคุณผู้ชมก็สุ่มไปคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ก็ คือมันอนุบาลอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมก็สุ่มให้คุณผู้ชมดูว่าเอ้ยได้บัตรกูไม่อยากได้บัตรสร้างห้องหิน โอ้พระเจ้า หิน หินเอามาทำไม โอ้ หินน่ะอยากได้อยู่แต่บัตรสร้างห้องไม่อยากได้สองร้อยสามสิบห้าใบเอาไปถมที่เหรอถามจริง โอ้โหพิมพ์เขียวออกโอ้พระเจ้าพิมพ์เขียวออกใบหนึ่งฮ่าฮ่าโอ้ดีใจ ดีใจมากคุณผู้ชมครับพิมพ์เขียวออกใบหนึ่งละ เอ้ามันทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้ก็คือแบบ เอาจริงพี่ก็รู้สึกว่ามันอนุบาลจริงแต่ว่าได้พิมพ์เขียวมาพี่ก็จะเก็บไว้คุณผู้ชมครับจริงๆคือแบบ จะบอกใบที่สองออกตกใจคุณผู้ชมนึกว่าพิมพ์เขียวใบที่สองจะออกมาแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าเขาก็ไม่ออกให้เราคุณผู้ชมครับ เขารู้ว่าเราไม่ชอบความอนุบาลเขาเลยไม่ออกให้คุณผู้ชมครับจริงๆออกให้สักใบก็ได้เผื่อจะได้แบบอะไรดีๆแบบ จะได้ดีป่ะเนาะไม่รู้สิ เออเออตังแปดร้อย จัดไปกับสิบสองใบคุณผู้ชมสิบเอ้ยสิบเจ็ดพิมพ์เขียวนะได้พิมพ์เขียวเอ้ยสิบเจ็ดไอตัวได้พิมพ์เขียวมาหนึ่งใบคุณผู้ชมครับถามว่าพี่ไม่คิดจะใช้เพชรสุ่มหน่อยนะครับพี่ อืม พี่ว่าเนาะ มันไม่ค่อยมีอะไร <laughs> เอาจริงๆ เอาตามความจริงพี่ก็ ไม่ค่อยคิดว่ามันจะมัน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 สวยตรงไหน มันสวยตรงไหน เออมันน่ารักเหรอ เขาน่ารักนะตัวเธอเขาน่ารักไหมอีกับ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 โอเคครับผมแลกมาลายแล้วกัน ถามว่าทำไม มันน่ารักกว่าลิง จบ <laughs> ตัดสินง่ายๆมันน่ารักกว่าลิงแค่นั้น โอเค จบคุณผู้ชมได้แล้ว ตามนั้น <laughs> เป็นการแลกที่แบบว่าอืมไม่คิดอะไรเยอะเลยคุณผู้ชมครับบอกเลยว่า เป็นตู้อีโวที่มาให้ผมรู้สึกว่าอืมอืม อืม โอเค นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นตู้อีโวที่โอเคอยู่คุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมคุณผู้ชมใครอยากได้บัตรแก้หน้าฟรีเม้น UID ไว้นะคุณผู้ชมครับแล้วผมจะมาสุ่มแจกบัตรแก้หน้ากันคลิปนี้จะลงตอนช่วงเที่ยงคุณผู้ชมถ้าถามว่าทำไมเอาคลิปนี้มาลงตอนเที่ยงครับพี่พอดีพี่ว่าพี่จะลงเลยแต่ว่ามันมีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาแล้วช่องอื่นลงแล้วครับพี่ไม่อยากพลาดคุณผู้ชมพี่ก็เลยลงกิจกรรมสายฟรีไปก่อนถามว่าพี่หิวแล้วครับพี่ลงกิจกรรมสายฟรีก่อนนี้เอาแลกคิดตันได้ก็แลกสิครับ ใช่ครับพี่หิวครับพี่เลยลงกิจกรรมสายฟรีก่อนชมครับ ได้คิดตันมาหนึ่งอัน แลกอะไรเดีย อ่า บัตรแคนโอ้แลกได้อู้อู้ อู้ โอ้รอไว้ส่งปืนคุณผู้ชม ได้คิดตันมาหนึ่งอันเดี๋ยวพี่ก็จะได้อีกอันหนึ่งแล้วเออชุดนี้ก็ เคยอยากได้คุณผู้ชมเคยอยากได้กางเกง แลกไปดิรออะไรคุณผู้ชม นี่ ก็ใครสงสัยว่าผลึกคิดตันทำอะไรได้ก็มาแลกชุดได้คุณผู้ชมครับก็ได้ไปแล้วหนึ่งชุด จังหวะนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจคุณผู้ชมครับชุดนี้จริงๆก็อยากได้อยู่นะ หรือจะเอาไว้ดีเนี่ย เฮ้ยเจ้าชายอสูรโอ้มีทั้งสอง <laughs> มีสองอย่างแล้วอันนี้ก็มีทั้งสองชุดแล้วอืม โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผลึกคิดตันผมค่อยไปแลกทีหลัง ก็ ถามว่าพี่ไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหมครับใช่ครับคือพี่ไม่มีอะไรแล้วคือแบบ สุ่มแล้วแลกแล้วคุณผู้ชมมันออกแล้วอ่ะก็คือแบบไม่รู้จะสุ่มอะไรแล้ว ส่วนลูกซองผมก็มีซองดำแล้วมันก็ประสิทธิภาพมันก็เทียบเทียมกันถ้าเกิดจะเสียเงินห้าพันหกพันเพชรเพื่อ เพื่อปืนที่มีประสิทธิภาพเท่าๆกับสองสิ่งที่เรามีพี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยคุ้มคุณผู้ชมประมาณนั้นนะ แล้วก็เรื่องแคนก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับใครอยากเข้าแคนก็มีคนขอแคนมาหลายคนแต่พี่ไม่แน่ใจว่าใครเป็นชื่ออะไรคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าไปเจอกันใน stream แล้วกันพี่ stream อยู่เพจ PJ. TPE นะคุณผู้ชมพี่กลับไป stream เพจแล้วพาคนดูดัน rank สี่สี่คุณผู้ชมครับก็ มัน bug คุณผู้ชมเนื่องจากว่าผมเข้าแบบว่าเข้าไอ้นี้มากไปหน่อยเข้าตัวไก่มากไปหน่อยโอเคครับก็ส่วน แผนที่ยังไม่มีอะไรคุณผู้ชมก็ประมาณนี้คุณผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมันไม่มีอะไรแล้วไม่รู้จะรีวิวอะไรเลยเฮ้ยใช่รีวิวชุดหน่อยดีกว่าว่ามันสวยไหมเอ้ยพี่ครับรีวิวหน่อยเดี๋ยวน้องจะหาว่าพี่ไม่รีวิวอ่ะพี่ พี่ได้ชุดแล้วทำไมพี่ไม่รีวิว <laughs> ถามเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงแลกชุดนี้แทนที่แลกชุดลิงนะคุณผู้ชมก็คือ อืมพี่ว่ามันก็ดูน่ารักนะสำหรับตัวเนี้ยเพราะว่าหัวมันมีรูปหัวใจขึ้นถ้าเทียบกับชุดลิงนะพี่ว่าชุดนี้มันดูแบบ มันดูน่ารักกว่าพี่ก็เลยแบบเออแลกชุดนี้ก็ได้เพราะว่ามัน ก็หลักๆก็ไม่ได้อยากได้อะไรมากมายอยู่แล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าที่แลกไว้ก็คือว่าไหนๆก็สุ่มได้แล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามว่าเอ้ยพี่ครับอย่างน้อยกางเกงมันสวยนะพี่อืมเรื่องกางเกงพี่ไม่เถียงนะพี่ว่ากางเกงมันโอเคอยู่ ในมุมมองของพี่นะคุณผู้ชมพี่ว่ากางเกงใช้ได้นะเพราะว่าตัดไอ้ส่วนที่แบบว่ามันหลุดโลกแบบว่ามันแบบ มันเกินคำบรรยายออกไปอ่ะกางเกงมันก็ยังดูสวยคุณผู้ชมครับคือพี่ก็เลยว่าอืมก็โอเคนะกางเกงสวยดีมี โซ่มีหมวกเอ่อหมวกอะไรเนี่ยมองจากใต้ล่างก็ไม่ได้คุณผู้ชมครับก็ก็ถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้คุณผู้ชมครับสำหรับกางเกงนะก็ยังถือว่าโอเคคุณผู้ชม โดยรวมแล้วถ้าเกิดใครจะสุ่มก็คือแนะนำว่า ถ้าจะสุ่มเอาคุณผู้ชมครับผมแนะนำคือสุ่มเอากางเกงนะครับก็คืออย่าไปคาดหวังอะไรกับ ส่วนอื่นๆมากคุณผู้ชมคือส่วนอื่นมัน ไม่ค่อยอ่ะมองไงมันก็ไม่ค่อยคุณผู้ชมครับ ผมว่ากางเกงมันโอเคอยู่คุณผู้ชมก็สุ่มเพื่อเอากางเกงประมาณนั้น แล้วก็หัวคุณผู้ชมครับหัวก็น่ารักดีมีหัวใจมีอะไรขึ้นคุณผู้ชมครับก็คือม้าลายนะคุณผู้ชม อยากเข้าโซนฟรีตายแล้วเขาตีหัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่าโตมันจะเป็นไงแต่ว่าเข้าไปคงไม่มีใครตีหัวผมหรอกคุณผู้ชม เขาเห็นหน้าผมเขาก็ไม่กล้าตีแล้วพอดีว่าพี่หล่อเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น ดูเป็นไงล่ะเออหล่อปะล่ะอืม รอคาตานะมาตอนเที่ยงนี่วะ กิจกรรมคาตานะจะมาตอนเที่ยง เปล ผมต้องลงคลิปนึงก่อนคุณผู้ชมครับก็เอาเป็นว่าถามว่าทำไมพี่ไม่ลงคลิปซ้ำๆแบบหลายๆคลิปเพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ สักเช้าแล้วกันไม่แจ้งเตือนก็ช่างมัน เดี๋ยวผมจะพยายามแชร์คุณผู้ชมก็ถ้าใครที่เออคลิปไม่แจ้งเตือนผมจะแชร์ลงหน้าฟีดนะคุณผู้ชมเข้า YouTube บ่อยๆนะวันนี้มีบัตรแกหน้าแจกนะคุณผู้ชมก็คลิปนี้ขอลงเช้าแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงกิจกรรมคาตานะมาพี่ต้องทำกิจกรรมคาตานะด้วย คือกิจกรรมมันเข้าวันเดียวเยอะพี่ทำไม่ทันคุณผู้ชมครับก็ตามนั้นไปละบ๊ายบาย